สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิ่งนี่นะนะครับ วันนี้เราจะไปวิ่งกันที่ สารคาม จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็เป็นงานสารคามสิบคือเป็นระยะ สิบเค เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปเนาะตอนนี้ตีสี่กว่า สภาพอากาศตอนนี้ก็ประมาณสัก สิบแปด องศา ซึ่งหนาวเลยทีเดียวฮะโอเคเดี๋ยวไปดูกันที่งานจะเป็นยังไงบ้างครับไปเดินทาง โอเคแล้วก็มาถึงจุดสตาร์ทแล้วนะครับ จะอยู่ที่ห้างเสริมไทย นะครับ เป็นห้างที่จังหวัดมหาสารคาม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกัน บาย โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในงาน วิ่งสาคามสิบแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวรอปล่อยตัว สิบเค ก็ปล่อยตัวประมาณตีห้าครึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวก็วอร์มไปก่อน อากาศ หนาวเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศา โอเค บรรยากาศก็ดีครับ สวยงาม เป็นช่วงวอร์มนะฮะ วอร์มอัพ โอเค ปล่อยตัวนะครับ สาคามสิบ สิบเค ไป เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในเส้นทางวิ่งกันนะฮะ โอเค กิโลครึ่งนะครับก็กลับตัวนะครับ เพื่อนกลับไป เยอะแล้ว โอเค ไป โอเคผ่านไปสองโลแล้วนะครับ ก็วิ่งอยู่ประมาณเพจห้า ห้าครึ่ง โอเค จะพยายาม ทำซับหนึ่ง ให้ได้ นะครับแต่อากาศเย็นมากเลย ก็จะเป็นตะคริวอยู่โอเคไป เชียร์ ตอนนี้ จะห้าโลนะครับ ใกล้ครึ่งทางแล้ว โอเค วิ่งอยู่ประมาณ เพจห้าจุดห้า เริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวดูครึ่งทางที่เหลือจะไหวไหมฮะ เย้ขอบคุณครับ ตอนนี้กิโลที่หกแล้วนะครับก็จะเข้าเมืองสารคาม มาผ่านศาลหลักเมือง โอเค เหลือแค่สี่โล เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูกองเชียร์เชียร์ในความมืด พี่ครับเย้โหมืดจังเลย เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ กลับตัวแล้วนะครับ หกโลครึ่ง เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค กองเชียร์ก็มีน่ารักอยู่โอเคครับ ไปต่อ เจ็ดโลแล้วฮะอีกสามโล โอเค กำลัง จะลอดประตูเมืองออกไปแล้วนะครับเรียกประตู ตักศิลา ตักศิลานครนะฮะ
ภาพกัน
ตอนนี้เราก็วิ่งจบแล้วนะครับภาพ
ประชาสัมพันธ์นะคะ ถึงท่านที่มาถึงแล้วนะคะน้ำจะอยู่ด้านในเต็นท์นะคะ
ก็ นะครับได้รับเหรียญ
เข้าไปตรงบอลลูนนะคะด้านในเต็นท์เข้าไปตรงบอลลูนนะคะ
ก็ได้ซับ หนึ่งอยู่ ดูโกโปรแบตหมดนะครับเล่นมือถือไปก่อน
เอ๊ะดิฉันเริ่มนอนน้อยแล้วนะ
โอเค ตอนนี้เราก็วิ่งเสร็จกลับมาถึงที่พักแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาคาเฟ่ กินแถวแถวมหาสารคามครับ เดี๋ยวไปดูว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ โอเค บาย
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. When we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.